สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของมหานครแห่งหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความเอ่อความ contrast ที่น่าทึ่งมากๆครับ นั่นก็คือฉงชิ่งครับ เมืองที่ภาพอดีตหลายพันปี กับภาพอนาคตแบบที่เขาเรียกกันว่า Cyberpunk เนี่ยมันมาซ้อนทับกันได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ค่ะ ฉงชิ่งนี่พิเศษนะคะ คือเป็นหนึ่งในสี่นครที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางจีนเลยนะ ร่วมกับปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เทียนจิน แต่เป็นเมืองเดียวในกลุ่มนี้เลยที่ไม่ได้อยู่ติดทะเล อืม อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินทางตะวันตกเฉียงใต้เลยค่ะ
เอ้า จริงด้วยครับ ไม่ติดทะเลแล้วทำไมถึงกลายเป็นเมืองสำคัญขนาดนี้ได้ล่ะครับเนี่ยน่าสนใจมาก
นั่นแหละสิคะ มันก็เลยมีคำถามว่าทำไมเมืองที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบทางภูมิศาสตร์ กลับกลายเป็นศูนย์กลางที่เอ่อสำคัญมากๆได้
บทความรายงานบันทึกต่างๆ มาดูกันว่าอะไรที่หล่อหลอมให้ฉงชิ่งเป็นแบบทุกวันนี้ จากเมืองหลวงในยุคสงคราม สู่การเป็นหัวจักรเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆของจีนตะวันตก แล้วก็ภาพจำที่ทุกคนนึกถึง ตึกสูงๆ ถนนซ้อนๆกัน จนได้ฉายามหานคร Cyberpunk เนี่ยมันเป็นมาอย่างไง
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะเจาะลึกให้เห็นภาพรวมเลยนะคะ ว่าทั้งภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ วัฒนธรรม มันผสมผสานกันออกมาเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของฉงชิ่งได้ยังไง
โอเคครับ งั้นเริ่มกันที่ภาพที่ชัดที่สุดก่อนเลย ที่ทำให้คนนึกถึงฉงชิ่งทันที ก็คือภาพเมืองที่แบบดูเหนือจริงมากๆ จนได้ฉายา Cyberpunk เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เมืองนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เอ่อท้าทายมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คืออยู่ตรงจุดที่แม่น้ำสายใหญ่อย่างแม่น้ำยางซี กับแม่น้ำเจียหลิงมาบรรจบกันพอดี
อ๋อ จุดบรรจบเลย
แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นภูเขาสูงชัน มีเนินเขาอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่ราบจริง ๆ เหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
โอ้แค่หกเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ค่ะ น้อยมาก
แล้วลักษณะภูมิประเทศแบบเนี้ยมันส่งผลกับการสร้างเมืองยังไงบ้างครับ
คือมันเหมือนบังคับเลยค่ะ ให้เมืองต้องพัฒนาในแนวตั้งขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเมืองสามมิติ หรือ ทรี ดี Cityscape เลยค่ะ
เมืองสามมิติ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นถนนซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น ตึกสูง ๆ ที่สร้างตามแนวลาดชันของภูเขา แล้วก็บันได คือบันไดเยอะมาก เป็นร้อย ๆ ขั้น เชื่อมพื้นที่ต่าง ๆ เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ คงจะเดินเหนื่อยน่าดู
การเดินทางในเมืองนี่ซับซ้อนมากค่ะ ถึงขนาดว่า จี พี เอส พาหลงได้ง่ายมาก
มีตัวอย่างที่แบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่แหละฉงชิ่งไหมครับที่เด่นๆเลย
มีแน่นอนค่ะ ที่ดังมาก ๆ เลยก็คือ สถานีรถไฟฟ้าหลี่จือป่ะ
ลิซบา
อ๋อ อันนี้ผมเคยเห็นรูปที่รถไฟวิ่งทะลุตึกเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ รถไฟฟ้าโมโนเรลสาย สอง วิ่งผ่ากลางตึกอพาร์ตเมนต์สูง สิบเก้า ชั้นเลย กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก เป็นจุดตาข่าหรือจุดเช็คอินยอดฮิตที่ใครไปก็ต้องไปดูไปถ่ายรูปค่ะ มันดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟจริง ๆ นะครับ แต่เขาสร้างกันได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้เจาะตึกทีหลังเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือตัวสถานีกับอาคารพักอาศัยเนี่ยเขาออกแบบและสร้างไปพร้อมกันเลย มีการแยกโครงสร้างเสา หก ต้นที่รองรับรางรถไฟ ออกจากโครงสร้างหลักของตัวตึก เว้นระยะห่างไว้ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
อ๋อ แยกโครงสร้างกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวรถไฟก็ใช้ล้อยาง มีระบบกันสะเทือนแบบถุงลม ช่วยลดเสียงได้เยอะมาก ค่าเฉลี่ยเสียงนี่อยู่แค่ประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดแปด เดซิเบลเอง ถือว่าเบามากไม่รบกวนคนอยู่เลยค่ะ
โหสุดยอดเลยครับ คือชั้นล่างๆเป็นร้านค้า ชั้นกลางๆเป็นสถานี ชั้นบนเป็นที่พักอาศัย
ถูกต้องค่ะ ชั้นหนึ่งถึงห้าเป็นร้านค้า ชั้นหกถึงแปดเป็นสถานี แล้วก็ชั้นเก้าถึงสิบเก้าเป็นที่พักอาศัยจริง ๆ ค่ะ
เป็นการแก้ปัญหาข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ เปลี่ยนข้อจำกัดเป็นนวัตกรรมไปเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
นอกจากความล้ำสมัยแบบนี้แล้ว อีกมุมที่ตัดกันเลย แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของฉงชิ่งเหมือนกัน คือถ้ำหงหยา หรือหงหยาต้ง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบโบราณเลย สไตล์ปาวี่ที่สร้างเลียบไปตามหน้าผา เป็นอาคารไม้ค้ำถ่อที่เรียกว่า เตี้ยวเจียวเหลา ซ้อนกันขึ้นไป สิบเอ็ด ชั้นเลยค่ะ
โอ้สิบเอ็ด ชั้นริมผาเลยเหรอครับ
ค่ะ มีประวัติยาวนานนะคะ เคยเป็นป้อมปราการมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรปาโบราณนู่นเลย
แต่ที่เห็นปัจจุบันนี้คือสร้างใหม่หรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่สร้างขึ้นใหม่ในปี สองพันหก ค่ะ แต่ก็ยังคงรูปแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิมไว้อย่างดีเลย แล้วพอตกกลางคืนนะคะ เขาจะเปิดไฟนีออน สวยมาก ๆ จนหลายคนบอกว่าเหมือนหลุดไปในฉากอนิเมะ Spirited Away เลยค่ะ
อ๋อจริงด้วยบรรยากาศคงจะดีมากๆ ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็นร้านค้าร้านอาหารค่ะ โดยเฉพาะชั้น สี่ นี้เป็นแหล่งรวมของกินเครื่องเทศหม่าล่าเยอะมาก ส่วนชั้นบนสุดก็เป็นจุดชมวิวแม่น้ำเจียหลิง สวยงามค่ะ
มันเป็นความคอนทราสต์ที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ เมืองเดียวมีทั้งรถไฟทะลุตึกสุดล้ำ กับอาคารโบราณริมผาเหมือนโลกแฟนตาซี
ใช่ค่ะ นี่แหละเสน่ห์ของฉงชิ่ง
นอกจากสองที่นี้แล้วยังมีอะไรอีกบ้างครับที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้
จะมีกระเช้าลอยฟ้าข้ามแม่น้ำแยงซีค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งระบบขนส่งจริง ๆ แล้วก็เป็นจุดชมวิวเมืองมุมสูงด้วย โดยเฉพาะตอนกลางคืนสวยมาก
อ๋อ กระเช้าข้ามแม่น้ำเลย
ค่ะ แล้วก็มีถนนคนเดินเจียฟังเปะ อันเนี้ยเป็นศูนย์กลางการค้าใจกลางเมืองเลยค่ะ คึกคักมาก แล้วก็เป็นที่ตั้งของ อนุสาวรีย์แห่งการปลดปล่อย Liberation Monument ด้วยที่สร้างรำลึกชัยชนะในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองค่ะ
ครับผม ภูมิทัศน์เมืองที่น่าทึ่งเหล่านี้ มันคงไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แน่นอน มันต้องเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของเมืองใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ประวัติศาสตร์ฉงชิ่งนี่เก่าแก่กว่า สามพัน ปีเลยนะคะ เริ่มต้นมาจากอาณาจักรปา Kingdom ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสต์ศักราชนู่นเลย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมที่เรียกว่าปายื่อ ที่เขาว่ากันว่ามีจิตวิญญาณนักสู้ ความทรหดอดทน ความกล้าหาญซึ่งก็อาจจะสะท้อนการปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศที่ท้าทายแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ บทบาทที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของจีนช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชก ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่ฉงชิ่ง
ทำไมถึงเลือกฉงชิ่งเหรอครับ
เหตุผลสำคัญก็คือภูมิประเทศนี่แหละค่ะ ภูเขาสูง หุบเขาลึก เป็นเหมือนปราการธรรมชาติ ช่วยป้องกันการโจมตีทางอากาศของญี่ปุ่นได้ดีกว่าเมืองในที่ราบ แล้วตอนนั้นฉงชิ่งก็เป็นศูนย์กลางการผลิต แล้วก็เป็นเส้นทางขนส่งทางแม่น้ำแยงซีที่สำคัญอยู่แล้วด้วยค่ะ
การเป็นเมืองหลวงในยามสงครามก็ทำให้ฉงชิ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของชาวจีนไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้
แล้วช่วงนั้นเมืองได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ ผู้คนลำบากหรือเปล่า
โอ้โห กระทบหนักมากค่ะ มีการอพยพครั้งใหญ่เลย คนเป็นล้านๆ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ย้ายจากชายฝั่งตะวันออกเข้ามาที่ฉงชิ่ง เมืองก็ขยายตัวเร็วมาก แต่คนก็ลำบากมากค่ะ ขาดแคลนทั้งอาหาร ที่อยู่ แล้วก็โดนทิ้งระเบิดหนักมากจากญี่ปุ่น
โห หนักหนาสาหัสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ยังมีร่องรอยอุโมงค์หลบภัยใต้ดินหลงเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานไปแล้ว
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณจริง ๆ ครับ นอกเหนือจากประวัติศาสตร์ช่วงสงครามแล้ว ฉงชิ่งยังมีมรดกที่เก่าแก่กว่านั้นอีก และสำคัญระดับโลกเลยคือ ผาหินแกะสลักต้าจูที่เป็นมรดกโลกยูเนสโกด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้สุดยอดมาก เป็นงานแกะสลักหินบนหน้าผา สร้างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังถึงราชวงศ์ซ่ง ประมาณศตวรรษที่เจ็ดถึงสิบสาม มีรูปสลักรวมๆกันกว่า ห้าหมื่น ชิ้นเลยนะคะ กระจายอยู่หลายจุด แต่ที่เด่นที่สุดคือที่ภูเขาเป่าติ่ง Baoding Mountain
ใครเป็นคนสร้างเหรอครับ
เชื่อกันว่าริเริ่มโดยพระภิกษุ ชื่อจาวจู้เฟิงค่ะ ท่านใช้เวลาถึง เจ็ดสิบ ปีสร้างสรรค์งานแกะสลักเหล่านี้ขึ้นมา สะท้อนเรื่องราวทั้งทางพุทธศาสนา ลัทธิเต๋าแล้วก็ปรัชญาขงจื๊อ คือมีครบเลยค่ะ งดงามแล้วก็มีชีวิตชีวามาก
น่าไปชมมากครับ จากอดีตที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาถึงยุคปัจจุบัน อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ฉงชิ่งกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่แบบทุกวันนี้ครับ
ๆ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยคือปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นรัฐบาลกลางตัดสินใจยกฐานะฉงชิ่งขึ้นเป็นเทศบาลนครที่ขึ้นตรงต่อส่วนกลาง หรือนครพิเศษ
อ๋อ แยกออกมาจากมณฑลเสฉวน
ใช่ค่ะ ทำให้ฉงชิ่งมีอำนาจบริหารจัดการตัวเองมากขึ้น ได้งบประมาณได้ทรัพยากรโดยตรงจากรัฐบาลกลาง เหมือนเป็นการเปิดทางให้พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ผลลัพธ์ก็คือตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่โตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของจีนตะวันตกไปแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นฐานอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกเลย การเติบโตนี้น่าทึ่งมาก
มีอุตสาหกรรมอะไรเด่นๆ บ้างครับ
แต่เดิมเน้นอุตสาหกรรมหนักนะคะ แต่ปัจจุบันนี้กระจายไปเยอะมาก โดยเฉพาะยานยนต์ค่ะ เป็นฐานการผลิตที่ใหญ่มากๆ แห่งหนึ่งของจีนเลย มีแบรนด์ดังอย่าง Chang'an Series ที่กำลังมาแรงเรื่องรถยนต์พลังงานใหม่หรือ เอ็น อี วี แล้วก็รถยนต์อัจฉริยะ ไอ ซี วี ด้วย
ยอดขายดีไหมครับพวก เอ็น อี วี เนี่ย
โอ้โห ดีมากค่ะ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแชงอันขาย เอ็น อี วี ไปกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น คัน Series ก็ประมาณ สี่แสนสองหมื่น คัน ถือว่าเยอะมาก
ไม่ใช่แค่รถยนต์สี่ล้อใช่ไหมครับ ได้ยินว่ามอเตอร์ไซค์ก็เยอะ
ๆ ใช่ค่ะ รถจักรยานยนต์ก็เป็นฐานผลิตใหญ่ แล้วที่น่าทึ่งอีกอย่างคืออุตสาหกรรม ไอ ที ค่ะ
ไอ ที เหรอครับ ที่ฉงชิ่งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ผลิตโน้ตบุ๊กเนี่ยหนึ่งในสามของโลกเลยนะคะ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพวก ไอ ที Network Terminals ของโลกก็ผลิตที่นี่
โห ไม่น่าเชื่อ เมืองที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินขนาดนี้ เป็นศูนย์กลางไอทีได้
ตัวเลขเศรษฐกิจชัดเจนค่ะ จี ดี พี รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ สามจุดสองสอง ล้านล้านหยวน จี ดี พี ต่อหัวเกินแสนหยวนไปแล้ว มันแสดงให้เห็นว่าข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์เนี่ย ถ้ามีการวางแผนยุทธศาสตร์ที่ดีพอก็ไม่ใช่อุปสรรคเสมอไปค่ะ
ครับผม พูดถึงยุทธศาสตร์ฉงชิ่งไม่ได้เป็นแค่ฐานผลิต แต่ยังเป็นประตูเชื่อมจีนตะวันตกกับโลกภายนอกด้วย ในแง่โลจิสติกส์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทำเลที่ตั้งเขาสำคัญมาก เป็นจุดยุทธศาสตร์บนแถบเศรษฐกิจแม่น้ำแยงซี แล้วก็เป็นศูนย์กลางของโครงการ Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นศูนย์กลางของระเบียงการค้าทางบกทางทะเลระหว่างประเทศสายใหม่หรือ ไอ แอล เอส ที ซี ค่ะ
ไอ แอล เอส ที ซี ชื่อยาวจังครับ มันคืออะไรเหรอครับ
มันเป็นเส้นทางขนส่งแบบผสมผสานค่ะ คือเชื่อมมณฑลทางตะวันตกของจีนอย่างฉงชิ่ง เสฉวน ผ่านทางรถไฟลงไปท่าเรือทางใต้ที่กวางซี แล้วก็ขนส่งทางทะเลต่อไปอาเซียนหรือต่อไปทั่วโลกได้เลย
อ๋อ เชื่อมทางรางลงใต้แล้วต่อไปทางทะเล
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเชื่อมขึ้นเหนือด้วยรถไฟสายยุคซิโนที่ยาวหมื่นกว่ากิโล ผ่านเอเชียกลางไปถึงยุโรปเลย
ไปยุโรปได้เลย
ใช่ค่ะ มันช่วยลดเวลาลดต้นทุนการขนส่งสินค้าจากจีนตะวันตกไปตลาดโลกได้เยอะมาก
สุดยอดเลยครับ แล้วที่เชื่อมลงใต้มาทางไทยก็มีใช่ไหมครับ ที่ว่าขนทุเรียน สี่ วันถึง
ใช่ค่ะ เส้นทางรถไฟจีนลาวแล้วก็เชื่อมมาไทยทำให้การขนส่งสินค้าระหว่างเรากับเขารวดเร็วขึ้นมาก
โครงข่ายคมนาคมเขาครบวงจรจริง ๆ นะครับ ทั้งน้ำรางถนนอากาศ แล้วยังมีเขตปลอดภาษีอีก
ค่ะ มีถึง สาม แห่งเลย พร้อมมากสำหรับการค้าการลงทุน
ไม่แปลกใจเลยที่บริษัทใหญ่ ๆ ระดับ Fortune ห้าร้อย เข้าไปลงทุนกว่า สองร้อยแปดสิบ บริษัทแล้ว
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาพของการพลิกโฉมจากเมืองในหุบเขา สู่มหานครเศรษฐกิจโลกค่ะ
ฟังดูแล้วต้องใช้ความทรหดความแข็งแกร่งมากเลยนะครับ ในการพัฒนาเมืองแบบนี้ ซึ่งมันสะท้อนออกมาในรสชาติอาหารอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยหรือเปล่าครับ คือหม่าล่าที่คนไทยรู้จักกันดี
โอ้โห ใช่เลยค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก มา มา คืออาการชาลิ้น จากเครื่องเทศที่ชื่อหัวเจียว หรือซิชวน peppercorn ส่วนล่า ล่า ก็คือความเผ็ดร้อนจากพริกแห้ง
ชาชาเผ็ดเผ็ด
ใช่ค่ะ พอรวมกันเป็นหม่าล่าเนี่ย มันเป็นรสชาติที่เอ่อกระตุ้นร่างกาย ให้พลังงาน เหมาะกับอากาศชื้นๆ หนาวๆ แล้วเขาก็ว่ากันว่ามันสะท้อนจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งกล้าหาญของคนแถบนี้ด้วยค่ะ
ถ้าไปฉงชิ่งแล้ว เมนูที่ห้ามพลาดเลย นอกจากหม้อไฟมีอะไรอีกบ้างครับ
แน่นอนว่าหม้อไฟ Chongqing นี่คือที่สุดแล้วค่ะ ต้องลองเป็นประสบการณ์ทางสังคมเลยนะ คนท้องถิ่นเขานิยมน้ำซุปหม่าล่ารสจัดๆ ใส่พวกเครื่องในไส้เป็ดผ้าขี้ริ้ว
เครื่องใน
ใช่ค่ะ เคล็ดลับคือลองหาร้าน local หน่อยนอกย่านท่องเที่ยว จะได้รสแท้ๆค่ะ นอกจากหม้อไฟก็มีบะหมี่ Chongqing หรือเสี่ยวเมี่ยน เป็นบะหมี่เส้นเล็กๆ คลุกซอสรสจัดจ้าน กินตอนเช้าๆ สายๆ แล้วก็ส่วนล่าเฟินวุ้นเส้นในน้ำซุปเปรี้ยวเผ็ด อันนี้ก็อร่อยค่ะ ล่าจีจี ไก่ทอดผัดพริกแห้งกองโต
แค่ฟังก็เผ็ดแล้วครับ
ๆ แล้วก็เกี๊ยวเสฉวนส่วนล่าเชาโฉ เกี๊ยวในซอสเปรี้ยวเผ็ด
มีแต่เมนูรสจัดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วคนไม่กินเผ็ดล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ร้านส่วนใหญ่มีตัวเลือกน้ำซุปใส หรือเมนูอื่นที่ไม่เผ็ดให้เลือกเสมอค่ะ
โอเค ค่อยยังชั่วหน่อยครับ ฟังแล้วหิวเลย นอกจากอาหารจานหลักแล้ว พวกวัฒนธรรมกินดื่มอื่นๆก็น่าสนใจนะครับ มีบาร์คราฟต์เบียร์ในบังเกอร์เก่า คาเฟ่เก๋
ใช่ค่ะ มีครบเลย บาร์เบียร์ คาเฟ่ ร้านปิ้งย่างเสียบไม้สไตล์ท้องถิ่นที่มีเมนูเด็ดอย่างสมองหมูย่าง
ๆ สมองหมูย่าง
ค่ะ แล้วก็มีวัฒนธรรมสปา ที่ไปนวดแล้วมีเสิร์ฟอาหารชุดใหญ่ให้ด้วย เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะที่นั่น
เมืองเขามีเสน่ห์หลากหลายจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมหรืออาหาร แต่ยังดึงดูดคนทำหนังด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็น location ยอดฮิตเลย ทั้งหนังจีนหนังฮอลลีวูด
ทำไมเขาถึงชอบไปถ่ายที่ฉงชิ่งกันครับ
ก็เพราะภูมิทัศน์เมืองที่ไม่เหมือนใครนี่แหละค่ะ มันมีส่วนผสมของความยุ่งเหยิงที่สวยงามของเมืองเก่า ตรอกซอกซอย กับความล้ำยุคของตึกระฟ้าแสงสี มันเลยเหมาะกับหนังหลายแนวมาก ตั้งแต่ดราม่าชีวิตไปจนถึงไซไฟแอคชั่น
มีเรื่องไหนเด่นๆบ้างครับที่ใช้ฉากในฉงชิ่ง
ถ้าฮอลลีวูดที่คุ้นๆกันก็ Transformers Age of Extinction ค่ะ ฉากที่สู้กันที่อุทยานอู่หลง หลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง
อ๋อ ที่เป็นหลุมยุบใหญ่
ใช่ค่ะ ส่วนหนังจีนดังๆ ก็เยอะเลยค่ะ เช่น Better Days หนังวัยรุ่นสะท้อนสังคม The Captain หนังสร้างจากเรื่องจริงกัปตันเครื่องบิน Hachiko เวอร์ชันจีน หรือซีรีส์สืบสวนอย่าง The Long Night ซีรีส์โรแมนติกก็มี Derailment Angels Fall Sometimes Sunshine by My Side แล้วก็หนังชื่อ Chongqing Hot Pot เลยก็มีค่ะ
โอ้โห เยอะมากครับ การที่เมืองถูกใช้เป็นฉากหนังบ่อยๆ นี่ ก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ความมีมิติของเมืองเขาจริง ๆ นอกจากอาหารกับหนังแล้ววัฒนธรรมอื่น ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็มีพวกมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะ อย่างงิ้วเสฉวนซิชวนโอเปร่าที่ดังมากเรื่องการแสดงเปลี่ยนหน้ากากพ่นไฟ
อ๋อ อันนี้เคยเห็นครับ น่าทึ่งมาก
ค่ะ แล้วก็มีระบำปาวี่ การแสดงพื้นเมืองที่สืบทอดจิตวิญญาณนักรบโบราณ เพลงเรือชวนเจียง ชวนเจียงเฮาซี่ เพลงคนแจวเรือในแม่น้ำยางซี นอกจากนี้ก็มีงานฝีมืออย่างงานปักฉู สู่ embroidery ภาพพิมพ์แกะไม้เหลียงผิง woodblock prints พวกนี้ก็สะท้อนรากเหง้าวัฒนธรรมของเขาค่ะ
ครบเครื่องมากครับ ทั้งเรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องวัฒนธรรม สำหรับคนที่ฟังแล้วสนใจอยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง การเดินทางไปฉงชิ่งสะดวกไหมครับ
สะดวกมากค่ะ เดี๋ยวนี้มี flight บินตรงจากกรุงเทพเลย ทั้งสุวรรณภูมิดอนเมือง ประมาณ สาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ
เร็วเหมือนกันนะครับ หรือถ้าไปจากเมืองอื่นในจีน
ก็มีรถไฟความเร็วสูงค่ะ สะดวกมากอย่างจากเฉิงตูเมืองข้างๆ นี่ ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ
แล้วการเดินทางในเมืองที่ว่าซับซ้อนล่ะครับ ควรเตรียมตัวยังไงดี
ระบบขนส่งสาธารณะเขาดีนะคะ มีรถไฟฟ้าครอบคลุม แท็กซี่ หรือเรียกรถผ่านแอปอย่างดีๆก็สะดวกค่ะ แต่ที่ต้องเตรียมคือเตรียมเดินเยอะหน่อยค่ะ เพราะเมืองเป็นเนินเป็นบันได รองเท้าสบายๆนี่สำคัญสุด
ต้องฟิตร่างกายไปหน่อยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีพวกรถสาธารณะเฉพาะตัวอย่างกระเช้าข้ามแม่น้ำหรือบันไดเลื่อนยาวๆตามเนินเขาก็มีค่ะ ช่วยทุ่นแรงได้
ถ้าจะวางแผนไปเที่ยวช่วงไหนอากาศดีที่สุดครับ
แนะนำเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ มีนาถึงพฤษภา อากาศเย็นสบาย ดอกไม้บาน ประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา กับอีกช่วงคือฤดูใบไม้ร่วง กันยาถึงตุลา อากาศเย็นลง ท้องฟ้าใส ใบไม้เปลี่ยนสี ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศาค่ะ
แล้วหน้าร้อนกับหน้าหนาวล่ะครับ
หน้าร้อนนี่ร้อนจัดชื้นมากค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเตาหลอมเลย อาจจะถึง สี่สิบ กว่าองศาได้ ส่วนหน้าหนาวก็หนาวเย็นมีหมอกหนาค่ะ ประมาณ สี่ถึงสิบสาม องศา ก็สวยไปอีกแบบ แต่ก็อาจจะเจอหมอกบังวิวได้
โอเค งั้นใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วงน่าจะดีสุด
ใช่ค่ะอ๋อแล้วก็ควรมีแอปแปลภาษากับแอปแผนที่ของจีนติดตัวไปด้วยนะคะ อย่าง Baidu Maps หรือ Amap จะนำทางได้แม่นกว่า Google Maps ในจีนค่ะ
ได้เลยครับ ข้อมูลครบถ้วนมาก ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเลยว่า ฉงชิ่งนี่คือเมืองแห่งความคอนทราสต์จริง ๆ อดีตหลายพันปีในผาหินแกะสลักต้าจู อยู่ข้างๆตึกระฟ้า รถไฟทะลุตึก รถหมาล่าเผิดร้อน อยู่กับสายหมอกจางๆ เหนือแม่น้ำแยงซี
ใช่ค่ะ พลังอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติสวยๆ อย่างอุทยานอู่หลง หลุมฟ้าสามสะพานสวรรค์ที่เป็นมรดกโลกได้
มันคือเมืองที่อดีต ปัจจุบัน อนาคต มันไม่ได้เป็นแค่ช่วงเวลา แต่เป็นมิติที่สัมผัสได้จริง ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันซ้อนทับกันอยู่ เข้มข้นมาก ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า
น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ครับ การที่ฉงชิ่งสามารถเปลี่ยนข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคใหญ่ ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างนวัตกรรม การวางผังเมือง การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร อย่างสถานีหลี่จือป้า มันก็ทำให้เกิดคำถามนะครับว่าอืมมีบทเรียนอะไรบ้างที่เมืองใหญ่อื่น ๆ ทั่วโลก ที่กำลังเจอปัญหาคล้าย ๆ กัน เรื่องพื้นที่จำกัด การขยายตัวรวดเร็ว ปัญหาสิ่งแวดล้อม จะสามารถเรียนรู้จากแนวทางของฉงชิ่งได้บ้างในการผสมผสานโครงสร้างพื้นฐาน ที่อยู่อาศัย การพัฒนาเศรษฐกิจ และก็การอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรม ให้ไปด้วยกันได้อย่างมีเอกลักษณ์แล้วก็ยั่งยืน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่า เราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับบริบทอื่น ๆ ได้อย่างไรบ้าง
ครับผมเป็นประเด็นให้เราได้นำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ